สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดลองสูตรไล่เพลี้ยนะคะ ว่าจะได้ผลไหม เตรียมน้ำไว้แล้วนะคะกระบอกน้ำ5 ลิตรค่ะ กับส่วนผสมนะคะ จะเทลงไปเลยค่ะ จะลองไล่เพลี้ยจากต้นมะกรูดดูนะคะว่าได้ผลไหม ส่วนผสมยังไม่บอกนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปให้เต็มเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ 5 ลิตร ปิดฝาแล้วก็จะไปลองฉีดต้นที่มีเพลี้ยนะคะ เห็นไหมคะ มดกำลังขนเพลี้ยขึ้นเลยค่ะ อันนี้ยอดมะกรูดนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ หลังใบมะกรูด มีเพลี้ยนะคะ ทุกยอดของต้นนี้จะมีมดขนเพลี้ยขึ้นมาใต้ใบหมดเลยค่ะ มีแมลงด้วยนะคะเนี่ย แมลงอะไรก็ไม่รู้ มันจะมากินเพลี้ยหรือว่าจะมากินมด ทีนี้เราก็จะพ่นใต้ใบเลยค่ะ เห็นนะ พ่นออกเลย พ่นยอดไว้อย่างเงี้ย ทุกยอดเลยนะคะ ที่มีเพลี้ย เดี๋ยวอีก1 สัปดาห์มาอัปเดตดูค่ะว่า จะกำจัดได้จริงไหมคะ พ่นให้ทั่วเลยนะคะ คราวนี้เราจะมาพ่น บนยอดกุหลาบนะคะ ป้องกันเพลี้ยไว้ก่อนค่ะ ตรงนี้เพิ่งลงใหม่นะคะ กุหลาบ ลงขึ้นซุ้มนะคะ แบบนี้นะคะ ต้นอ่อนแอเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะ ถ้าว่าจริงๆตัวเนี้ยเคยฉีด ไล่เพลี้ยในกุหลาบแล้วได้ผลพอสมควรค่ะ หมายถึงว่าต้องทำทุกวันค่ะ ประมาณ1 สัปดาห์ เพลี้ยถึงจะจางลง แล้วก็2 วันก็ทำทีค่ะ ฉีดฝั่งนี้ด้วยนะคะ พอมันหายดีแล้วเราก็เลยจับมาลงซุ้มตรงนี้ค่ะ ใบก็เลยดูกลนๆหน่อย เพราะว่าเกิดจากการบวช ของกุหลาบจากเพลี้ยนะคะ แล้วเราก็จะฉีดตัวนี้ป้องกันไว้ รู้สึกว่าได้ผลดีพอสมควรเป็นที่น่าพอใจ กับกุหลาบนะคะ แต่พืชชนิดอื่นไม่รู้ว่าจะได้ผลไหม ยอดอ่อนพวกเนี้ยเราก็จะฉีดป้องกันไว้หมดเลยค่ะ ไม่ให้เพลี้ยหรือ แมลงมากินตอนกลางคืนนะคะ ฉีดเช้าก็ได้เย็นก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ สูตรนี้ ที่ยังไม่กล้าบอกท่านผู้ชมเพราะว่า เรายังทดลองแบบไม่ กระจ่างมากว่า มันกำจัดได้ผลจริงไหม เพราะอาศัยการล้างใบตอนเช้าด้วยนะคะ เราจะฉีดไว้อย่างเงี้ย อีกวันหนึ่งเช้าๆเราก็จะมาฉีดน้ำเปล่าล้างใบอะค่ะ ก็จะช่วยได้พอสมควรเยอะเลยค่ะ ก็เพลี้ยเนี่ยก็จะหลุดออกไปด้วยนะคะ หลุดไปกับน้ำค่ะ พวกที่ใบกุดจากเพลี้ยไฟเนี่ยเราก็ริดออกหมดแล้ว ก็จะเหลือพวกใบที่แตกยอดใหม่ออกมาสวยๆ ชูยอดอะค่ะ ตัวนี้กำลังแตกยอดนะคะ ใบหงิกงอก็หายหมดแล้วค่ะ อันนี้เริ่มฟื้นฟูดีขึ้นนะคะ หนอนก็ไม่มีแล้ว ก็ค่อยๆดูแลมันไปค่ะ ดูแลยิ่งกว่าเด็กหนึ่งคนเลยนะคะกุหลาบเนี่ย ฉีดไว้ให้หมดเลยค่ะ พวกยอดอ่อนพวกเนี้ย ปลูกบนบ้านก็จะฉีดไว้เหมือนกันนะคะ ฉีดเช้าๆหรือค่ำๆก็ได้ค่ะ ช่วยไล่แมลงมากัดกินใบได้ด้วยนะคะ แล้วก็เพลี้ยเนี่ยก็หลุดลอยไป เนี่ยค่ะ ใบใหญ่ขึ้นเลยค่ะ ใบขี้เหร่นี่หายไปหมดแล้ว ดอกกำลังสวยเลยค่ะ ก็จะพ่นอย่างเงี้ยทุกวันนะคะ อยู่ประมาณ1อาทิตย์เลยค่ะ ตั้งแต่เพลี้ยไฟลงนะคะ ใช้กับกุหลาบแล้วได้ผลค่ะ เราสายชีวภาพต้องขยันดูแลมันหน่อยนะคะ ตัวนี้แมนต้ากำลังออกดอกดกสวยเลยค่ะ ทุกช่อทุกยอดก็จะ ดูสวยงาม ตัวนี้มันไม่กัดใบให้ใบด่างนะคะ เป็น แบบเขาเรียกอะไร อ่อนๆค่ะ เป็นการไล่แมลงแบบอ่อนๆ แล้วพวกที่บวชไว้ครั้งที่แล้วด้วยนะคะกำลังแตกยอดอ่อนแล้วก็จะฉีดไว้หมดเลยค่ะ ฉีดตรงตายอดด้วยนะคะ กำลังแตกตายอดเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะใช้สูตรนี้ค่ะ ไล่ด้วยแล้วก็สลับกับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำเปล่าพ่นด้วยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็2วันพ่นทีค่ะ สลับกับตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะทุกวันเลยค่ะ เราจะเว้น1วันหรือไม่เว้นก็ได้ เพลี้ยไฟหายหมดแล้วนะคะเนี่ย แต่เราต้องคุมต่อไป ไว้กุหลาบเซตนี้งามแล้วจะมาอัปเดตให้ดูทีหลังนะคะ ว่ารอดไหม ตัวนี้ บวชก่อนเพื่อนนะคะกำลังยอดโตทุกกิ่งเลยค่ะ ส่วนอันนี้แมนต้า มาอาศัยเฉยๆค่ะ ก็คือมาพิงไว้เพราะว่าลำต้นมันยังเล็กนะคะ แต่ดอกบานทนมากค่ะแมนต้า ตัวนี้เหมือนกันก็มาอาศัยชาวบ้านเขา อีกเหมือนกันค่ะเห็นไหม <laughs> พึ่งพาอาศัยนะคะ ระบบนิเวศของบ้านนี้ ระบบพึ่งพาอาศัย แค่นี้นะคะเพื่อนๆไว้มาอัปเดตใหม่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ